อยู่บ้านยายเป็นที่เรียบร้อยค่ะมื้อนี้พาสามีฝรั่งหอบข้าวหอบของมานอนที่บ้านยายค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมพรุ่งนี้จะเป็นบุรีรัมย์มาราธอนนะคะ งานวิ่งระดับโลก สวรรค์ของนักวิ่ง ถ้าอยากได้สวรรค์ของนักวิ่ง อยากได้รับบรรยากาศแบบ ที่หาที่ไหนไม่ได้ต้องมาที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วช่วงนี้แหละค่ะก็เป็นช่วงที่คนบุรีรัมย์นะคะ ที่มีห้องพักห้องแถวห้องเช่าอพาร์ตอพาร์ตเมนต์ ทำเงินได้เยอะมากที่สุดก็คือช่วงนี้แหละค่ะ เป็นช่วงบุรีรัมย์มาราธอน แล้วก็เป็นช่วง MotoGP นะคะ MotoGP ก็เดี๋ยวหลังจาก บุรีรัมย์มาราธอนเสร็จก็จะ MotoGP นะคะก็คือบ้านพลอยก็คือเต็มหมดค่ะ ทุกห้องทั้งสามห้องมีแค่สามห้องได้นี่ แต่ยังเต็มค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มานอนที่บ้านยายเนื่องจากว่าลูกค้าเข้าค่ะ เราก็เลยได้มานอนที่บ้านคุณยายนะคะ ก็ ชอบมากๆก็คือของใช้ส่วนตัวก็อยู่ที่นี่ค่ะ ไม่ได้ยกอะไรมามากมายค่ะ เพราะว่าเราก็มีพวกชุดลำลงลำลองอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญ หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์วันที่ ยี่สิบห้า นะคะพลอยก็จะไปที่ แบงคอกนะคะ เพื่อที่จะไปทำเอกสารวีซ่านะคะ เพื่อที่จะบินเร็วๆนี้ค่ะ ก็เลยได้มาพูดคุยทำคลิป บอกกล่าวเล่าสิบกันนะคะ ว่างค่ะพี่ๆค่ะ หลังจาก ที่เหนื่อยมาเกือบหนึ่งอาทิตย์ ซื้อของเข้าบ้าน ซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ นี่แหละค่ะ จัดนั่นนู่นนี่กับแอปพลิเคชันใหม่เกี่ยวกับงานนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ ก็เลยได้ มาทำคลิปพูดคุยกัน ปกติก็คือสิแบบว่าอ่า มาบ้างไม่มาบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่อารมณ์และก็ทรงผมนะคะ <laughs> พรุ่งนี้ลูกค้าก็จะเข้าเยอะกว่าเดิมนะคะ ทั้งสามทั้งครบเลยค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้าแค่หนึ่งท่านนะคะ สองท่านอ่า ห้องระเบียงค่ะ พรุ่งนี้ลูกค้าก็วันที่ยี่สิบสี่นะคะ ลูกค้าเข้าครบทุกห้องเลยค่ะ มาจากส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากกรุงเทพนะคะ นักวิ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมาจากกรุงเทพกันนะคะ อืม พี่ๆค่ะ ได้มาโว้มั่วเฮาม่วนกันพลอยกับคุณเจนะคะ สามารถอยู่ที่บ้านยายได้ปกติ เพราะว่าก่อนที่พลอยจะไปสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ เราอยู่ที่เนี่ยค่ะ คุณเจอยู่ที่มาเป็นเวลาสองปีนะคะ อยู่ที่เนี่ย อยู่ที่บ้านคุณยายเนี่ยนะคะ เป็นเวลาสองปีเลยก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านซื้อที่ดินนะคะ มาทดมาทดลองอยู่ว่า เอ๊ะ เราจะอยู่ได้ไหม อยู่ที่ประเทศไทย เทสดูนะคะ สรุปก็คืออยู่ได้ อยู่พออยู่ได้ก็ได้ซื้อที่ซื้อทางทำบ้านนะคะ ก็ได้นี่แหละค่ะ ออกมาเป็นหลังนี้นะคะ หลังที่เราอยู่ปัจจุบันแล้วก็ทำเงินให้เราได้นี่แหละค่ะ ก็คือหลังนี้เลยนะคะ อุ้ยครีมนี้ดีมากเลยมันซึมไวนะคะ พลอยใส่มาโดนแล้วค่ะ แต่บางทีก็ทาบ้างไม่ทาบ้าง บาง บาง บางมื้อเด้อค่ะพี่ๆคะ อย่างมื้อวานน่ะ โอ้เหนื่อยมากเลยพี่ๆหนูเหนื่อยจนอาบน้ำเสร็จทิ้งโตลงนอน นอนเลยค่ะ ไม่ได้ทาครีมไม่ได้อะไรเลย เหนื่อยมากค่ะ ตื่นขึ้นมายังบ่หายเมื่อยอยู่ <laughs> มันเดินขึ้นเดินลงเนาะไอ้บันไดบ้านพลอยน่ะ เดี๋ยวก็เอานั่นเดี๋ยวก็เอานี่เดินขึ้นเดินลง จนเมื่อยเบิดขาจนล้าเบิด โอ้ยพี่ๆคะหนูก็ได้ นี่แหละค่ะ มื้อนั้นก็ได้ไปไลฟ์สด ไปไลฟ์สดอยู่ใน YouTube ก็ได้มาทักทายเว้าคุยกัน ในเรื่องของอ่าสายฝอนี่แหละค่ะพี่ๆค่ะบ่มีเรื่องหยังก็เว้ากันหนูก็เว้าเรื่องสายฝอนี่แหละพอแต่ได้คลายเหงาได้คลายเครียดกันไปเนาะจ้ะเนาะอืมมีอันมีวิดีโอเก่าๆที่หนูดองไว้เยอะมากค่ะ แต่หนูยังไม่ได้ลง หนูจะลงดีไหมวิดีโอที่หนูถ่ายไว้ตอนที่อ่ายังบ่ได้เฮ็ดผมยังบ่ได้หยังอย่าว่าหนูเด้อค่ะถ้าหนูลงวิดีโออ่าที่หนูดองไว้น่ะค่ะ <laughs> วิดีโอที่หนูดองไว้ก็แอบเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ได้ตัดต่อแล้วก็ลง เนื่องจากว่าบ่มีเวลาค่ะพี่ๆคะมันเมื่อยหลายกับนี่ล่ะ การเตรียมนั่นนู่นนี่แหละค่ะ ก็เลยไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ลูน่าอายค่ะ ตัวนี้สำหรับคนนอนดึก ไอเทมสำหรับคนนอนดึก ใครที่นอนดึกแบบพลอยนะคะ แล้วขอบตาเป็นหมีแพนด้า ขอบตาไม่สดใส ขอบตาเหมือนคนง่วง คนจะหลับอยู่ตลอดเวลา ก็ใช้ตัวนี้ก็ดีขึ้นค่ะ มันจะเป็นหัวเหล็กแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ลูน่า ลูน่าอาย ดังมากใน TikTok นะคะ แต่ต้องซื้อกับ บริษัทเขาจริงๆนะคะ อย่าซื้อกับพวกที่ขายแบบว่า โอ้ย อืมค่ะ นี่นะคะ ทาลงไปค่ะ ได้มาเว้าพูดคุยกันทักทายกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ มีพี่บางคนบอกว่าให้หนูมาบ่อยๆ น้องพลอยมาบ่อยๆนะ อัน YouTube ก็ได้ อย่าไปแต่บ้านฟ้า อย่าไปแต่ Facebook เด้อ มา YouTube แหน่ มาเฮ็ด YouTube แหน่ ได้เลยค่ะ ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะนี่ล่ะ ถ้ามีเวลาก็สิโพสต์วิดีโออันใดอันใดที่หนูดองไว้ วิดีโอไหนที่หนูดองไว้หนูก็จะมาโพสต์นะคะ วิดีโอแบบคลิปกงคลิปกินอะไรอย่างงี้น่ะ พี่ๆค่ะ บางเทื่อก็บ่ได้มีเวลาลง บางเทื่ออัด บางบางครั้งหนูอัดคลิปแล้วใช่ไหม พออัดคลิปแล้วปุ๊บ กลับมามึง เอ้า ฉันยังบ่ทันได้เฮ็ดตัดต่อ เอ้า เออๆเดี๋ยวค่อยลงก็ได้ ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ อ้าว จนลืม ลืมลงค่ะสรุปนะคะ พริกซี่ค่ะ ตัวนี้เป็นใครที่ปากดำปากคล้ำนะคะ ก็คือตัวนี้เมื่อก่อนพลอยจะปากดำคล้ำมาก เพราะว่าบางทีเราก็ใช้ลิปสติกแบบอ่านั่นนู่นนี่เนาะบางเราก็บ่รู้ว่ามันเป็นแบบมีพวกสารแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้แล้วพอมาใช้พิกซี่ตัวเนี้ยค่ะลิปลิปตัวเนี้ยมันแก้ปากดำปากคล้ำแล้วก็เป็นลิปที่แบบมีหัวนวดตรงเนี้ยค่ะดีมาก อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ แต่อยากมาอ่าบอกเฉยๆว่ามันใช้ดีค่ะ เราทาก่อนนอนทาในระหว่างวันก็คือทาได้เลยค่ะอืมถูๆๆไปได้เลย เขาก็จะเป็นนวดไปในตัวนะคะ คือนวดปากอะคือนวดริมฝีปากเรา นี่นะคะ ทาไปเลยค่ะ ดีมาก ใส่เสื้อกลับด้านหรือเปล่า ใช่เลยค่ะ ใส่เสื้อกลับด้าน <laughs> มีคอมเมนต์คนนึง <laughs> จะเล่าอะไรให้ฟังพลอยอะใส่เสื้อกลับด้าน <laughs> พลอยไปซื้อของแล้วพลอยใส่เสื้อกลับด้านตลกแฮงเดี๋ยวพลอยสิไปตอบคอมเมนต์เพิ่นก่อน <laughs> ตลกมากเลยอะเอ้ยชีวิตก็ได้ใครเสื้อกลับด้าน บางเทื่อเราก็รีบ รีบเราก็กลับด้านจั่งซี้แหมพี่ๆโอ๊ย ชีวิตมื้อนี้ล่ะ แต่ก็คือสิมีคนแนมพลอยอยู่ดอก แต่ว่าพลอยก็ย่างแบบรวดเร็วจั่งซี้นะค่ะก็บ่ได้มึงผู้ใดว่าไผแนมหรือบ่แนม แต่ก็บ่มีไผมาสังเกตดอกเนาะพี่ๆคะว่าเราใส่เสื้อกลับด้านหรือบ่กลับด้านเรารีบแรงอะโดยความเรารีบอะนะค่ะพี่ๆคะนั่นแหละกลับเข้ามานั่งในรถแล้วว่าพอเห็นเสื้อกลับด้านอ้าวกูใส่เสื้อกลับด้านตัวนี้โอ๊ยเนาะๆๆไปแล้วไปทางเขาแล้วค่ะพี่ๆคะนั่นแหละอ้าวพี่ๆคะวันนี้วันที่อันนี้ให้เบิ่งวันเวลาจริงๆเลยนะคะอ้าวแบตเบิดวันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราค่ะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสี่คืนนี้ก็ยังไงพลอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะพี่ๆคะลงพลอยอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บพลอยก็จะตัดต่อลงเลยค่ะ อยากมาทำคลิปแบบให้แบบให้ช่องมันรันบ้างนะคะบางเทื่ออ่าบางทีเนี่ย เอ ไอ ของช่องเนี่ยเราหายไปนานๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ดันมันไม่ดันวิดีโอให้ให้ถึงในฟีดคนพลอยก็เลยอ่ะอาจจะวิดีโออาจจะไม่ได้มีอะไรมากอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ว่าพลอยก็จะมาพูดคุยแบบนี้ให้พี่ๆได้ฟังกันแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยพลอยก็จะมาทำงานใน YouTube แล้วก็มาโพสต์วิดีโอใน YouTube เรื่อยๆนะคะแต่ก็บ่ได้หลายคือแต่ก่อนนะคะแต่ก็จะพยายามมาเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่ๆคะจั่งใดก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่ยัง support น้องนะคะที่ยังคิดถึงกันและกันนะคะหนูก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะที่สำคัญกดติดตามไว้ค่ะจะได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube ทุกครั้งที่หนูโพสต์วิดีโอนะคะจังใดก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ